วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์โดยมีพุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมพิธีผ่านระบบซูมท่ามกลางมาตรการการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดงานบุญออนไลน์ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่บ้านหยุดโรคเปิด จี บี เอ็น หยุดใจเพื่อชนะภัยโควิด สิบเก้า ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีปีใหม่ไปยังคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของบุญนิวส์ประจำวันจันทร์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆจากทางบุญนิวส์ได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube นะคะ บุญนิวส์ Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญมาฝากกันเช่นเคยนะคะโดยในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์นะคะ โดยมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก ร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูม ท่ามกลางมาตรการการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสามพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ผ่านระบบซูม รับความเป็นสิริมงคลต้อนรับพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ วัดพระธรรมกาย โดยมีผู้นำองค์กรพุทธทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์รวมถึงพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์โดยในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที พระภาวนาธรรมวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำคณะสงฆ์เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ระหว่างนั้นสาธุชนได้ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เมื่อถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที ได้นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่โดยคณะสงฆ์ได้สวดชยันโต ท่ามกลางผู้ร่วมพิธีกรรมทั่วโลกที่เปล่งเสียงสาธุการ จากนั้นเป็นพิธีฉลองชัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครบ สามพันสามสิบ ล้าน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ จบ โดยผู้แทนคณะสงฆ์ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวน หกสิบสี่ ครั้ง ต้อนรับศักราชใหม่ โดยมีเป้าหมายครั้งต่อไปสวดให้ครบ สามพันแปดสิบแปด ล้านหนึ่งร้อยสิบสอง จบ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่วัดพระธรรมกาย ได้นำระบบซูมมาใช้ในงานบุญ โดยนำเอาภาพพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ ฉายขึ้นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีมาก ท่ามกลางสถานการณ์เฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ เรายังคงอยู่ในภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมงานบุญแบบ New Normal นะคะ โดยทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดงานบุญออนไลน์ต้อนรับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่บ้านหยุดโรคเปิด จี บี เอ็น หยุดใจเพื่อชนะภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานบุญออนไลน์ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่บ้านหยุดโรคเปิด จี บี เอ็น หยุดใจเพื่อชนะภัยโควิด สิบเก้า สำหรับพิธีกรรมเริ่มด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้ใจมีความผ่องใส โดยกายภายนอกต้องเผชิญและต่อสู้กับเชื้อโรคร้าย ส่วนจิตใจของเราก็ต้องต่อสู้กับกระแสกิเลสภายใน
บ่า
คือความโลภความโกรธความหลง
ไหล่แขนทั้งสอง
ทำให้ใจเกิดความหม่นหมองไม่ผ่องใส
กล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรา
ดังนั้นก่อนจะได้ประกอบพิธีกรรมงานบุญสำคัญ
ให้ผ่อนคลา ย
จึงต้องมีการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาตามหลักวิชา
จะต้องเริ่มคน สับหายใจนะจ๊ะ
เพื่อให้ใจผ่อนคลายจากอารมณ์ต่างๆ
ให้กดตรงกลางนะจ๊ะ
แล้วปรับใจให้มีความผ่องใส
ใจจะได้กินใสใส
ให้เหมาะสมในการเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อย่า
ในพิธีบูชาข้าวพระแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ
โดยมีการจัดเตรียมอาหารหวานคาวเลิศรส
ในอนาคตการภายภาคข้างหน้า
และจัดเตรียมผลไม้มาอย่างประณีตเพื่อน้อมถวาย
แล้
เป็นการถวายทานอันเลิศด้วยความศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่นับจะ
จากนั้นตัวแทนคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ภัตตา
แด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ
จาร
ส่วนในช่วงบ่ายเป็นการจัดสัมมนาพิเศษออนไลน์
สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม สอนพระอธิษฐานให้เราภพชาติต่อไปก็ได้อุปกรณ์อันแสนวิเศษที่ยิ่งกว่าชาติ
โดยพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข ได้พูดถึงความสำคัญของกายมนุษย์ที่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการสร้างบารมี
อุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี
รวมถึงกล่าวถึงสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดความทุกข์ยาก
ก็คือกายมนุษย์ กายมนุษย์นี่เป็นอุปกรณ์อันแสนวิเศษ
และเหตุเพศภัยต่างๆ อันเนื่องมาจากมนุษย์มีความตกต่ำทางด้านศีลธรรม
พูดง่ายๆพอมนุษย์เป็นภพสำคัญ ในบรรดา
พร้อมทั้งได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพ
สามสิบเอ็ดภูมิที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิด
ผู้มีหัวใจอันยิ่งใหญ่
ในสังสารวัฏอันยาวนาน
ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาในยามยาก
เราต้องเวียนว่ายตายเกิด
และได้เปิดวิดีโอทบทวนงานบุญพิธีทอดกฐินวัดพระธรรมกายในปีที่ผ่านมา
อยู่ในสามสิบเอ็ด
ก่อนที่จะได้เชื่อมโยงถึงเทคโนโลยีที่ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกอย่างระบบซูม จากนั้นพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ได้พูดถึงความอัศจรรย์ของเทคโนโลยี
ป้องกันโควิดสิบเก้าเนาะ แต่สำหรับต่างประเทศนี่ตอนนี้
ที่สามารถเชื่อมผู้คนทั่วโลกผ่านระบบซูม
ทั้ง Facebook Live ทั้ง YouTube Live ทั้ง Zoom ตอนนี้
โดยนำ ดวงใจและสายตาของผู้คนทั่วโลก
ก็ชมไปด้วยกันดีไหมเอ่ย
มองมาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์
ทาง Facebook Live YouTube Live ทั้งหลายนะสามารถกด
ผ่านกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่ผ่านมา
สาธุได้กดศูนย์เจ็ดสองได้นะ
แม้ขณะนี้จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
หลายท่านคงทราบกันแล้ว
สิบเก้าในประเทศไทยรอบที่สอง
นะที่มาร่วมประชุมซูม
ส่งผลให้เหล่ากัลยาณมิตรทั่วประเทศทั่วโลก
ในในห้องส่งใครร่วมประชุมซูมบ้างเอ่ยยกมือหน่อยโอ้อนุโมทนาบุญด้วย
ไม่สามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญได้ และไม่สามารถรวมตัวกันได้
สำหรับใน Facebook Live ก็กดศูนย์เจ็ดสองหรือสาธุรัวๆนะสาธุรัวๆนะเพราะนั้นก็ห
แต่ทุกท่านสามารถรวมใจกันได้ผ่านระบบออนไลน์ แม้วิกฤตก็มีโอกาสแม้เจออุปสรรคเราก็ไม่หยุดสร้างบารมี
ัวหน้าชั้นก็ไปช่วยด้วย คึกคักกันมากเลย
จึงได้มีการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
ต้องบอกว่าเป็นความอัศจรรย์นะ ของเทคโนโลยี
รวมใจผ่านระบบซูมเป็นวัดแรกของโลก ซึ่งนับว่าเป็นการเติมบุญทางออนไลน์ในมิติใหม่พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ โครงการธรรมยาตราออนไลน์ผ่านระบบซูม ที่กำลังจะจัดขึ้นครั้งที่หนึ่ง ในวันพุธที่ หก มกราคม ครั้งที่สอง วันพุธที่ สิบสาม มกราคม ครั้งที่สาม วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม ครั้งที่สี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ครั้งที่ห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ครั้งที่หก วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม และครั้งที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ค่ะ จะได้จัดเดินธรรมยาตรา สาม วัน ได้แก่วันที่ เก้า วันที่ สิบหก และวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พร้อมทั้งจะมีพิธีชิตังเมฉลองชัย
ท่านด้วย
สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรบูชาธรรมคุณยายอาจารย์
วันนั้น เราประชุมเครือข่ายทั้งในและต่างต่างประเทศทั่วโลก
มหารัตน
มาประชุมกัน
อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ทุกท่านที่เข้ามาประชุมซูมสวดมนต์ร่วมกับพวกเรา
ในวันที่สิบเก้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ที่วิหารคต ปรากฏว่าทุกท่านมีกำลังใจที่ดี
และในท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากในขณะนี้นะคะ เรื่องของการแบ่งปันน้ำใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่าค่ะ โดยทางด้านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมกับภาคี และที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดปทุมธานี ได้มอบอาหารและเครื่องดื่มให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สิบสี่ จุด ณ จุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ค่ะ ณ วัดเขียนเขตพระอารามหลวง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พร้อมด้วยคุณสุดาลักษณ์ชินวิรารัตน์ ประธานชมรมรักบวรรักศีลห้าปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ และคุณองค์อาจธรรมนิธา ที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดปทุมธานี ร่วมกันมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กาแฟ เครื่องดื่มชนิดต่างๆ รวมจำนวน สิบห้า ชุด หกสิบ ลัง ให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ผู้ทำหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า จำนวน สิบสี่ จุด ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี โดยมีพลตำรวจตรีชยุทธมารยาท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรธัญบุรี เป็นผู้แทนรับมอบค่ะ เรื่องของการแบ่งปันน้ำใจนะคะ ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายนะคะ ได้มอบเวชภัณฑ์และถุงยังชีพกว่า หนึ่งพัน ชุด เพื่อช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในเขตจังหวัดสมุทรสาครค่ะ พระพันเอกฐานะสโกส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย มอบเวชภัณฑ์ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่เหล่ากาชาดสมุทรสาคร ประกอบด้วย แอลกอฮอล์เหลวขนาด ยี่สิบ ลิตร จำนวน ยี่สิบ ถัง ถุงมือยาง สอง กล่องใหญ่ สเปรย์แอลกอฮอล์ ห้าร้อย ขวด ยากันยุงแบบสเปรย์ ห้าร้อย ขวดจากนั้นคณะไปมอบถุงยังชีพกว่า หนึ่งพัน ชุด เพื่อช่วยเยียวยาชาวเมียนมาในเขตชุมชนเกาะสมุทร ชุมชนวัดสิริมงคล ชุมชนหลังตลาดกุ้ง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะต้องหยุดงานและอยู่ในบริเวณที่กำหนด ทำให้บางครั้งขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งถือเป็นน้ำใจในยามยากที่คนไทยมีให้แก่พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวที่น่ารักน่ารักนะคะ กับภาพที่น่าประทับใจค่ะ โดยทางโรงเรียนวัดเขาน้อย จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดกิจกรรมวันสุดสัปดาห์ด้วยการรวมใจกันนั่งสมาธิ และสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนวัดเขาน้อย อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดกิจกรรมวันสุดสัปดาห์ด้วยการรวมใจกันนั่งสมาธิ และสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจำนวนสองจบ โดยมีน้องๆนักเรียนระดับชั้นอนุบาลมาร่วมนั่งสมาธิกับพี่ๆด้วย ซึ่งแม้จะยังสวดมนต์ไม่ได้ก็ตาม แต่เด็กๆก็คลอเสียงไปกับรุ่นพี่ได้ ถือเป็นการสร้างความคุ้นเคยในการสวดมนต์ให้กับเด็กๆซึ่งการจัดกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษา และเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้แก่เยาวชนของชาติอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของการส่งเสริมศีลธรรมให้กับน้องๆเยาวชนไทยนะคะ โดยพระอาจารย์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมชายแดนใต้ ที่โรงเรียนนิคมพัฒนาสิบ อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาสค่ะ พระอาจารย์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นได้เดินทางไปจัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมชายแดนใต้ที่โรงเรียนนิคมพัฒนา สิบ อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้มีความพร้อมด้านสถานที่เป็นพิเศษ มีโต๊ะหมู่บูชาและอาสนะสำหรับให้เด็กๆนั่ง โดยภายในงานนะคะ ตัวแทนเด็กนักเรียนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งอาราธนาศีลห้า ก่อนที่พระอาจารย์จะได้แสดงธรรมเรื่ององค์แห่งศีลห้า และตอบคำถามชิงรางวัล นอกจากนี้ยังมีการประกวดค้นหาไอดอลศีลห้าประจำโรงเรียนนิคมพัฒนา สิบ และในการนี้พระอาจารย์ได้แนะนำโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเชิญชวนเด็กๆไปร่วมงานปิดโครงการบัณฑิตไอดอล ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดีมีศีลธรรม ตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาให้กับเด็กนักเรียนสืบไปค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ บุญนิวส์มีสถิติ สิบ อันดับแรกภายในประเทศ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้ปกคลุมผืนแผ่นดินไทย ไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับ หนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ สอง จังหวัดสระบุรี อันดับ สาม จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ สี่ จังหวัดลำพูน อันดับ ห้า จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ หก จังหวัดปทุมธานี อันดับ เจ็ด จังหวัดนครพนม อันดับ แปด จังหวัดเลย อันดับ เก้า จังหวัดอำนาจเจริญ และอันดับ สิบ จังหวัดนครราชสีมา ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ หนึ่ง แก้วภูธร แปด อันดับ สอง นครหลวง สิบสี่ อันดับ สาม นครหลวง สิบ อันดับ สี่ นครหลวง เก้า อันดับ ห้า นครหลวง หนึ่ง อันดับ หก นครหลวง แปด อันดับ เจ็ด นครหลวง หก อันดับ แปด นครหลวง สิบสอง อันดับ เก้า นครหลวง ห้า และอันดับ สิบ นครหลวง สี่ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ และสำหรับสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงในช่วงนี้นะคะ ยังคงต้องเน้นย้ำมาถึงคณะพระภิกษุสามเณร รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนค่ะ ที่เดินทางมาสั่งสมบุญที่วัดที่ศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า โดยให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในทุกๆกิจกรรมนะคะ เพื่อช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝาก คุณผู้ชมสามารถติดตามบุญนิวส์ได้ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube นะคะ บุญนิวส์ Channel ส่งข่าวมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อนุมัชชังสมาจเร ควรทำให้พอเหมาะพอดี สำหรับวันนี้ดิฉัน ปริชาติกาลเกต พร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ